BMW X5 xDrive 30d M Sport โฉม G05 คันนี้ BSI เหลือยาวๆเลยจนถึงปี 2026 เป็นรถปลายปี 2021 นะคะ วิ่งมาน้อยเพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องยนต์ดีเซลล้วนค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆ วันนี้ออกรถกับเราประหยัดไปเกือบ 2 ล้าน วันนี้เหลือเพียงแค่ 3.59 ล้านบาทค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจที่น่ารักทุกคนเลยนะคะของ Benz Motor Mall ค่ะ ไลฟ์นี้พบกันกับแนนชูอีกแล้วนะคะ แน่นอนเลยใครเข้ามาถึงในไลฟ์นี้แล้วนะคะ ฝากกดหัวใจรัวๆๆเข้ามาเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ หรือว่ามีเพื่อนๆนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของสามารถกดแชร์ได้อีกด้วยนะคะ วันนี้แนนชูพาพี่ใหญ่ค่ะ พี่เบิ้มของเราเนี่ยมาเลยกับ BMW X5 xDrive 30d M Sport ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าชุดแต่งรอบคันแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังเล็งๆพี่ใหญ่คันนี้เอาไว้นะคะ ดูไลฟ์นี้ให้จบนะคะ แล้วก็สามารถจองได้เลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะแนนชูจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละส่วนของเขาสวยงามหรูหราแล้วก็เป็นยังไงบ้างค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีดำดุดุเท่ๆคันใหญ่สะใจ สวยๆเลยค่ะ เริ่มที่ด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยนะคะโหใหญ่มากเลยสำหรับกระจังหน้านะคะ จะเป็น Adaptive Kidney นั่นเองค่ะ ซึ่งแบบว่าเขาจะมีการปิดเปิดอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ สวยๆเลย กันชนด้านหน้าก็สวย ไฟหน้านะคะเป็น BMW LED ค่ะ ส่องสว่างได้ไกลมากนะ เป็นครึ่งกิโลเลยนะคะ แล้วก็ฉลาดมากๆอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ โอ้โห ใหญ่สมกับตัวรถมากๆเลยค่ะ กับด้านของล้อแม็กนะคะ ที่เป็นลาย Star Spoke นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเบรก M อีกด้วย สีน้ำเงินเท่ๆเลย ล้อตรงด้านนี้นะคะ ขอบ 20 นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ สมส่วนแล้วก็สมดุลกับตัวรถพี่เบิ้มของเรามากๆเลยนะคะสำหรับในโฉมนี้นะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะได้คิ้วสีดำค่ะ รวมไปถึงแหลกหลังคาเท่ๆแบบนี้อีกด้วย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อมาเลยค่ะ ย้ายมาดูกันที่ดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเทียบกับตัวแนนชูนะ ใหญ่มากทุกคนใหญ่แบบใหญ่มากจนเรากลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่าทะนุถนอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะเดี๋ยวดูดีไซน์ด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ไฟท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะทุกคนค่ะสวยมากๆ รับกันกับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังรถได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วนี่เลย xDrive ขับ 4 นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ diffuser กันชนด้านหลังนะคะ ดีไซน์สวยท่อคู่นะคะ เป็นแบบโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะใครของเยอะๆมาปุ๊บนะคะ แตะเดียวเท่านั้นสามารถเปิดฝาท้ายได้แบบนี้เลย ฝาท้ายจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ เพื่อที่เวลาเปิดแล้วเราอยู่บริเวณลานจอดรถเนี่ย มันจะได้ไม่กินเนื้อที่มากจนเกินไปนะคะ แล้วด้านหลังเองเป็นไฟฟ้านะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้เนี่ย นี่เลย compartment นะคะ สามารถแบบกดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะแบบลงไปได้เลย แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ มันสะดวกสบายมากๆ ก็จะสามารถกั้นพื้นที่เก็บของเอาไว้ได้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยเห็นไหมง่ายมากเลยเดี๋ยวขอเนี้ยเอาขึ้นอีกหนึ่งที่นี่นะคะ กดเดียวเห็นไหมและถ้าเกิดว่านะคะเราจะปิดเนี่ยก็กดเดียวอีกเหมือนกันค่ะ เขาก็จะจัดการเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเราย้ายมาดูข้างในกันค่ะ ย้ายกันเข้ามาที่ภายในค่ะทุกคนค่ะ หลังจากเปิดประตูด้วย Comfort Access นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ ถือของเยอะๆ พะรุงพะรังเข้ารถได้เลยสะดวกสบายมากๆ ตรงนี้นะคะเข้ามาถึงภายในเนี่ย คือในชุดประทับใจมากคือเบาะหนังดาโกต้าสีน้ำตาล สีเนี้ยเลยอ่ะ มันให้ความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆเลยนะคะ มาว่ากันต่อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคันนี้ภายในเองนะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบแน่นๆประทับใจแน่นอนค่ะ ตรงด้านหน้าเองนะคะจะเป็นพวงมาลัย M 3 ก้านค่ะ มัลติฟังก์ชันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ควบคุมระบบต่างๆได้เลย หน้าจอค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะคะ จะเป็นหน้าจอ Live Cockpit นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะก็จะแสดงสถานะต่างๆนะคะ รวมไปถึงเรือนไมล์เองก็ไม่ใช่เข็มและแต่ว่าเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงด้านนี้นะคะ หน้าจอก็เป็นทัชสกรีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มี Navigator นะคะที่แบบว่าคือไลฟ์เลยตอนนี้นะคะ สามารถแสดง ถนนต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้ตรงไหนรถติดเราอยู่ตำแหน่งไหนแบบไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็จะมี media ต่างๆนะคะ การเชื่อมต่อต่างๆนะคะ คือสะดวกสบายมาก ทัชสกรีนเรียบร้อย และที่สำคัญนี่ค่ะทุกคน gesture เห็นไหม คือสะดวกมากเลยนะคะ ว้าว ว้าวมากๆนะตรงนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแอร์แยกมาเรียบร้อยนะคะ ซ้ายขวาได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถควบคุมได้ด้วยบริเวณตรงเกียร์นะคะ มี iDrive นะคะ เผื่อว่าขับรถไปนะคะ ก็สามารถปรับ iDrive ตรงนี้ได้เลย ง่ายมากเลยทุกคนค่ะ จัดไปค่ะ และนะคะ ตรงนี้โอ้โหเยอะจริงๆ ต้องขออนุญาตพูดกันแบบไม่หยุดเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเป็น wireless charge มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือของเข้ามาเยอะๆนะคะ โทรศัพท์แบตจะหมดวางตรงนี้ได้เลย ชาร์จให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่เก็บของ โอ้โห เป็นไงคะหรูหรามากๆเลย และที่สำคัญทุกคนหันมองขึ้นด้านบนนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นหลังคาแก้วแบบ panoramic roof เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งสบายมากๆ คันนี้เนี่ยถ้าได้ขับนะ อยู่ใน เมืองเองนะคะ เราเหมือนเป็นเจ้าถนนเลยทุกคน เพราะว่าจากมุมมองของรถเราอะค่ะ คือมันสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทัศนวิสัยต่างๆ จะค่อนข้างชัดเจนมากๆ รวมไปถึงจุด blind spot เองนะคะ ก็เป็นระบบอีกหนึ่งระบบที่เป็น safety ของเขานะคะ ก็คือขับขี่ได้อย่างปลอดภัย หรือว่าถ้าใครจะขับออกต่างจังหวัดคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งแรงแล้วก็สนุกมากๆค่ะ พูดถึงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ Twin Power Turbo นะคะ อยู่ที่ 3,000 ซีซีด้วยกันค่ะ ให้กำลังสูงสุดเลยนะคะ อยู่ที่ 265 แรงม้าด้วยกัน เห็นไหมว่าแรงสะใจมากๆเลยนะคะ ขับในเมืองก็สนุกขับออกต่างจังหวัดก็แรงสะใจแน่นอนค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวย้ายไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่า ย้ายกันมาที่ด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห พูดเลยว่าใหญ่โตสะใจมากๆเลยนะคะ และยิ่งที่ทำให้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะคะ ก็คือตรงส่วนของหลังคาแก้วเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาถึงด้านหลังตรงบริเวณผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะ เลยทำให้เห็นถึงความใหญ่โตของ X5 คันนี้ได้แบบชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ลองนึกว่าแบบขับไปต่างจังหวัดนะแล้วก็แบบท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยๆ หรือขับตอนกลางคืนชมดาวแบบนี้ฟินสุดๆไปเลยค่ะ แล้วไม่ว่าจะเป็น legroom เองก็กว้างมากๆ ผู้โดยสารตอนหลังไม่อึดอัดเลย headroom ก็เหลือๆนะคะ แล้วนั่งสบายได้มากยิ่งขึ้นถ้าต้องเดินทางไปไหนมาไหนไกลๆ มีที่วางแขนที่สามารถเอาลงมาได้แบบนี้ด้วยนะคะ และเขายังเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อะแบบนี้เลย ถ้าขนของเยอะๆไปต่างจังหวัด หรือว่าจะมีปาร์ตี้ใด ๆนะคะ เก็บของด้านหลังนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับ BMW X5 xDrive 30d M Sport คันนี้นะคะ พูดเลยว่าใหม่กริบกริบนะคะ วิ่งมานิดเดียวเอง เพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ และที่สำคัญทุกคนค่ะ BSI เนี่ยเหลือไปยาวๆเลย จนถึงปี 2026 เลยนะคะ แล้วเครื่องดีเซลด้วย สมัยนี้นะดีเซลก็คือประหยัดน้ำมันใครๆก็รู้กันใช่ไหมคะ ถ้าออกรถใหม่วันนี้เกือบ 5 ล้านบาทเลยนะคะ แต่วันนี้ที่ Benz Motor Mall ค่ะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของเพียงแค่ 3.59 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ถ้าใครสนใจจะรับพี่ใหญ่พี่เบิ้มของเรากลับบ้านไป หรืออยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไลฟ์นี้นะคะนาชูลากันไปก่อนแล้วค่ะ รีบโทรเข้ามากันเยอะๆนะคะ เผื่อว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคันไหนเนี่ยจะได้รับน้องกลับบ้านกันไปไวๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิว รถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ